ผมบอกเลยนะพี่เพื่อนๆผมเนี่ยเซียนรถนะผมสามารถบอกชื่อรถได้ทุกคันนะว่ารุ่นอะไรรุ่นอะไรนะไปดูเลยดีกว่า เริ่มดับแรกนะฮะเป็น บูกติครับผม ต่อเลยต่อเลยแต่ทุกรุ่น Aston Martin ครับไป เสียวๆเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะเหมือนเดิมปกติเหมือนเดิม ไป RG Porsche Porsche GTS RS มีรุ่นบอกติ๊กเกอร์บอกข้างรถเลย แล้วก็ Lexus Sport 2 ประตู Lexus BMW ต่อ Lexus อีกแล้วซ้ำเอาแบบยากๆหน่อยแบบไม่รู้จักอะสตันอะ โอ้ยเหมือนเดิม Aston Martin Toyota Supra รถในฝันครับรู้แน่นอนอันนี้ ยาวๆจนฝ่าจะไม่ได้อะ